ไปกันต่อไปให้สุดเรื่องความรักนะเคยบอกเอาไว้ใช่ไหมว่า Judgment น่ะเป็นไพ่แห่งบุพเพสันนิวาสเจอกันปุ๊บได้กันปั๊บเลยหนีตามกันไปเลยอ้าวแล้ว Devil อ่ะ Devil ก็ได้ปุ๊บไปปั๊บเหมือนกันแต่มันไปแล้วไปเลยมันไม่ได้กลับมามันต่างกันยังไงไพ่ Judgment นะเป็นไพ่บุพเพสันนิวาสนะคะเป็นคู่แท้ตามกันมาแต่ชาติปางก่อนนะเจอปุ๊บ spark เลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละคนที่ใช่เลยคนที่ฉันรอคอยแล้วคนสองคนจะต้องรู้สึกด้วยกันนะไม่ใช่รู้สึกคนเดียวนะไม่ใช่เราตีต่างคนเดียวนะเขาจะ spark ด้วยกันทั้งคู่แล้วมีโอกาสที่จะ ไปกันเลยคืนนั้นแต่ตื่นเช้ามายังเจอนะยังเจอยังรู้สึกว่าคือคนที่ใช่แล้วอยากจะไปต่อไปด้วยกันแต่ว่า Devil มันไม่ใช่ไพ่ Devil มันคือไพ่กิเลสตัณหาราคะนะคะอาจจะไปเจอในผับในบาร์อะไรก็แล้วแต่ฉันรู้สึกว่าเอ้ยฉันถูกใจคนนี้เหลือเกินอ่ะไปต่อกันคืนนี้แต่ตอนเช้าตื่นมาไม่เจอนะไม่มีการสานต่อนะอันนี้ไปแล้วไปเลยแต่ว่า Judgment ไปแล้วไปด้วยกันยังอยู่ต่อ Devil ไปแล้วไปไหนจ้าหาไม่เจอจ้า